อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลนะโอ้โหตอนนี้ครับทางด้านพ่อของราชาเมสซี่เนี่ยยืนยันว่าลูกชายของเขาไม่กลับไปที่บาร์เซโลนาแน่นอนครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโอ้โหมาตามกันหน่อยนะครับทางด้านของฮอร์เก้เมนเดสครับพ่อของราชาเมสซี่เองกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาครับของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกชายของเขาจะกลับไปที่บาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็เขาได้ให้สัมภาษณ์กับเดียโรสปอร์ตนะครับเดี๋ยวก็ไปฟังกัน เมสซี่เนี่ยเราต้องบอกว่ากำลังจะหมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจบฤดูกาลนี้ครับในขณะที่มีการเจรจาเรื่องขยายสัญญาออกไปและตอนนี้ครับเหมือนว่าเมสซี่ยังไม่ตอบรับกลับไปด้วยและเหมือนว่าทำให้บาร์เซโลนาตอนนี้มีความหวังที่ดึงเมสซี่เนี่ยกลับไปที่ถิ่น Spotify คัมป์นูอีกครั้งครับหลังจากเมสซี่เนี่ยจำใจต้องออกจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เนื่องจากสโมสรประสบปัญหาทางการเงินจนไม่สามารถรั้งตัวเมสซี่ไว้กับทีมต่อไปได้นะ แต่ว่ายังไงก็ตามครับล่าสุดพ่อของเลโอเนลเมสซี่อย่างฮอร์เก้เมสซี่เนี่ยซึ่งเขาก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเมสซี่ด้วยนะครับได้ยืนยันกับทางเดียโรสปอร์ตหลังเดินทางมาที่เมืองบาร์เซโลนาครับโดยบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยไม่คิดว่าจะกลับไปที่บาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้เรามาฟังคำพูดของพ่อเมสซี่หน่อยเขาบอกว่าผมไม่คิดว่าเลโอเนลเมสซี่จะกลับไปที่บาร์เซโลนาเพราะว่าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเรายังไม่ได้พูดคุยกับโจลาปอต้าและไม่มีข้อเสนอใดๆ อันนี้คือสิ่งที่พ่อของราชาเมสซี่ได้พูดไว้นะครับในรายงานบอกว่าความสัมพันธ์ของโจลาปอต้ากับทางเมสซี่เองได้พังทลายหมดแล้วครับหลังจากที่เมสซี่เนี่ยต้องจำใจลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 หลังประธานบาร์ซ่าไม่ทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับทางเมสซี่นะครับ นอกจากนี้เองบาร์เซโลนายังต้องเผชิญกับปัญหาเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play อีกนะฮะของลาลิกาสเปนครับที่บีบให้พวกเขาเนี่ยต้องลดค่าจ้างราวๆ200ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้อีกนะฮะมันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะดึงราชาเมสซี่กลับมาเซ็นสัญญาอีกครั้งแม้ว่าจะเป็นการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวก็ตามนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเลยในการที่ดึงเมสซี่กลับมาแถมเมสซี่ก็ไม่น่าจะมาที่บาร์เซโลนาแล้วนะครับไปแล้วไปเลยหรือเปล่านะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้อันนี้พ่อของเขาได้ออกมายืนยันว่าเมสซี่ไม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับ อนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อไปสำหรับราชาเมสซี่นะครับ